การที่จะเปลี่ยนความคิดใครสักคนหนึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเขาได้ สิ่งที่จะตามมามันยิ่งใหญ่
ข้าวโพดนี่มันได้เงินเยอะ เงินเป๋นก้อน แต่ลงทุนเยอะ บ่มีกำไรเลย หลังๆ มานี่นะ ดินมันเสื่อมอะ สารเคมี ปุ๋ยเคมีนี่เข้าไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย
ปัญหาของชุมชนที่ผมอยู่เนี่ย เราอะมีปัญหาเรื่องของการทำไร่ข้าวโพดบนดอยนะครับ ข้าวโพดก็ไม่ใช่เลวร้าย แล้วก็คนปลูกก็ไม่ใช่คนเลว แต่เพียงแค่มันไม่ถูกพื้นที่ ไม่ถูกจุดที่มันควรจะอยู่ของมัน เราก็อยากจะทำโครงการที่มันทำพื้นที่อะให้มันมีมูลค่ามากกว่า ไม่ต้องไปเสี่ยงกับสารเคมี ไม่ต้องไปลงทุนที่มันมีความเสี่ยงเรื่องของการขาดทุนอยู่ตลอดเวลาครับ ตอนแรกๆ ที่ทำเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกว่าผมเป็นคนบ้า <laughs> เขาบอกว่าใครจะไปเชื่อมัน ข้าวโพดมันขายได้ทุกเม็ด เราต้องยอมรับนะครับ แต่เรื่องของผัก เรื่องของพืชอาหารเนี่ย มันมีปัญหาหลายๆ อย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกแล้วขายไม่ได้ ปลูกแล้วไม่มีใครรับซื้อ ปลูกแล้วถูกนายทุนทิ้ง พอผมกลับมาอยู่ชุมชน ผมก็เริ่มทำเรื่องของการทำผัก เรารับทราบถึงปัญหาคนในเมืองว่า ผักที่ดีอ่ะ ฉันหาไม่เจอ แต่เรากลับมาบ้าน คนที่ปลูกแถวในบ้าน แถวหลังบ้าน ก็บอกว่า ฉันมีผักที่ดีอะ แต่ฉันไม่มีคนซื้อ ขายไม่ได้ ลูกค้าส่วนใหญ่นะฮะ ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลน่านนะครับ ที่ให้โอกาสกลุ่มผักของเราได้ผลิตผักเพื่อส่งให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อผลิตทำเป็นอาหารให้กับผู้ป่วยนะครับ แล้วก็มีทางโรงเรียนนะครับ มีหน่วยงานรัฐนะครับ ที่เขาสามารถที่จะจ้างให้เราไปเป็นจ็อบต่อรอบนะครับ แล้วก็มีลูกค้าทั่วไป หลายๆ คนเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าคุณต้องหยุดทำข้าวโพดนะ ถ้าคุณไม่หยุดทำข้าวโพดเนี่ย เรามองว่าคุณไม่มีทางที่จะมีเวลามาทำผักให้เรา เบื้องต้นเนี่ยที่เราทำเรื่องของการปลูกผักเนี่ย องค์ความรู้เรื่องของการทำผักโรงเรือน มันไม่เหมือนกับผักที่เขาปลูกตามท้องไร่ท้องนา การอบรมการให้ความรู้เราก็ไปขอรับจากหน่วยงานต่างๆเข้ามานะฮะทั้งการอบรมการทำปุ๋ย อบรมการเพาะเมล็ดพันธุ์ การให้แนวคิดเรื่องของการจัดการแปลง นี่เราก็ไปขอมาจากหน่วยงานข้างนอกนะครับ ส่วนภายในชุมชนเองเราก็พยายามทำให้เกิดกลุ่มคนที่จะให้ต้องขยับอยู่ตลอดเวลา เช่นเราทำเรื่องของการท่องเที่ยว เมื่อเรามีผัก มีคนมาเที่ยวหาเรา ก็ย่อมมีที่พักทำเป็นโฮมสเตย์ เมื่อมีเพื่อนทำโฮมสเตย์ให้เรานะครับ เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์เราก็มีเชฟที่มีความสามารถ เราก็ให้เขาเข้ามาช่วยเรื่องของการทำอาหาร ซึ่งนำผักจากในโรงเรือนนำผักจากสวนของเรามาแปรรูปเป็นอาหาร เราก็ไปด้วยกันได้ถือว่าประสบความสำเร็จ ผลสรุปของงานวิจัยที่เราทำร่วมกับทางคณะวิจัยมช.นะครับ ได้พื้นที่ที่เลิกทำข้าวโพดเกือบ200 ไร่ ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนเป็นไม้ผล มันอาจจะเปลี่ยนเป็นไม้ยืนต้น หรือว่าเป็นไร่ร้างก็ตาม แต่มันเป็นสัญญาณบอกว่าเรามาถูกทาง พื้นที่เกือบ200 ไร่เราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณรัฐอัดเข้าไปแล้วให้เขาเลิกโดยการบีบบังคับ แต่เราทำให้เขาเลิกโดยความสมัครใจ และกล้าที่จะทำ
ก็ยังดีผมว่ามีเวลาเยอะเลยอ่ะจากข้าวโพดมาน่ะชีวิตของเราเนี่ยออกไปคลุกคลีกับสารเคมีอีก
ปลูกหอมกระเทียมปลูกกะหล่ำปลูกผักกาดแล้วก็มีน้ำมักรดฮดไปเปิ้นบ่ฮื้อใจปุ๋ยบ่ฮื้อใจยาก็บ่ต้องใจ
เอาไปขายเขาก็ว่าผักนี่มันดีปลอดสารทางโรงพยาบาลเพิ่นก็ว่าผ่านนี่นะสารพิษหยังก็บ่มีพอเดิน2 เดือนก็แบ่งเงินกัน
จริงๆที่ผมมองเนี่ยผมไม่ได้มองแค่กลุ่มตัวเองนะกลุ่มมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่เราอยากเห็นสังคมที่น่าอยู่ สังคมที่น่าอยู่มันอยู่ที่เราจะออกแบบช่วยกันสร้างสังคมของเราดีกว่าทำให้สังคมมันดี ลูกหลานของเราอ่ะมันจะอยู่ในสังคมที่ดี แล้วเขาก็จะมีชีวิตที่มีคุณภาพ นี่คือสิ่งที่เรามองอนาคตของเรา